วัดศรีสุพรรณถนนวัวลายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัด สังกัดคณะสงฆ์ไทยและก็ในระเบียบของมหาเถรสมาคม มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นวัดเงินของจังหวัดเชียงใหม่และที่สำคัญก็คือ มีคำขวัญและก็เอกลักษณ์ ที่ได้ทราบกันทั่วไปว่าอุโบสถเงินลือเรื่อง เครื่องเงินวิจิตร วิสาหกิจเข้มแข็งแหล่งเรียนรู้ช่างสิบหมู่ ล้านนา สมปรารถนาพระพิฆเนศทันใจ เราจะมีกิจกรรมสร้างพระรัตนตรัยร่วมกับหลายหน่วยงานบอกว่าจะเป็น อำเภอเมืองเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตลอดจนถึงนาฏศิลป์เทศบาลและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมกันก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างสรรค์สังคมขอขอบคุณอนุโมทนาและเชิญชวนทุกท่านได้เยี่ยมวัดศรีสุพรรณได้ร่วมกิจกรรมในการหล่อพระที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศาลาธรรมวันที่สิบแปด สิงหาคมเวลาเก้าโมงครึ่งถึงเวลาเที่ยงครึ่งนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาและร่วมสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตขอเจริญพร